สวัสดีครับ วันนี้เซลล์ตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะฮะ Honda เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะครับ แต่งเป็น touring พร้อมเดินทางเลยนะครับ ใครที่สนใจนะฮะ ติดต่อมาที่เซลล์ตั้มนะครับ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะคันนี้รถวิ่งมาแค่เพียง สองพันห้าร้อย กว่าโลเท่านั้นนะครับ ราคาคันนี้นะเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพสวยนะรถคันนี้นะไม่เคยล้มไม่เคยชนนะ มีของแต่งเพียบเลยนะครับ มีกล้องหน้ากล้องกล้องบันทึกนะฮะหน้าหลังเลยนะครับคันนี้มีชิลหน้าแต่งสปีดี้นะครับ สภาพสวยป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ ใครสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะฮะตัวนี้ก็มีกล่องหลังให้ด้วยนะครับ เป็นกล่องหลังนะฮะ อ่าสภาพสวย เลขทะเบียนก็สวยด้วยนะฮะคันนี้ ใหม่มากๆนะครับ ยืนยันเลยนะว่าไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับคันนี้สภาพใหม่จริงๆครับ ครับ โอเคครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ